สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องผีเผออะไร เรื่องราวที่โบจะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวของมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง ที่อยู่ในจังหวัดนครปฐม กับห้องน้ำชายต้องห้ามที่มีผี ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐม มีห้องน้ำชายต้องห้าม ที่ทุกคนต่างรู้ดีว่า สถานที่แห่งนี้ ไม่อนุญาตให้ใครย่างกายเข้าไป จนกระทั่งกลางดึกคืนหนึ่ง ปีนักศึกษาชายที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ ปวดท้องเข้าห้องน้ำหนักมาก ตัวเขาเองแทบทนไม่ได้
โอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
จึงตัดสินใจวิ่งตรงเข้าไปยังห้องน้ำต้องห้าม ปีที่พุ่งตัวเข้าไปในห้องน้ำทำธุระจนเสร็จ เฮ้อ โล่ง ปีตัดสินใจเดินออกมายังอ่างล้างมือ ในบรรยากาศที่เงียบมืดและวังเวง ปีรู้สึกเหมือน มีคนจ้องมองเขามาจากด้านหลัง ปีเลยหันหน้ากลับไปมอง แต่ก็พบแต่เพียงความว่างเปล่า บีจึงคิดในใจ เอ้ย สงสัยจะคิดไปเอง หันหลังกลับมาเปิดก๊อกน้ำเพื่อที่จะล้างมือ แต่แล้วจู่ๆภายใต้ความเงียบ ก็มีเสียงของใครคนหนึ่ง พูดขึ้นมาว่า มาเข้าห้องน้ำเหรอ ปีถึงกับขนลุก รีบหันหน้ากลับไปมองด้านหลัง แต่เขาก็ต้องช็อกอีกครั้ง เพราะทางด้านหลังของเขา นั้นไม่มีใครอยู่เลย ปีจึงรีบหันกลับมาเพื่อที่จะปิดก๊อกน้ำ และเงยหน้าขึ้นมามองทางกระจก ปีตัวชาขนลุก หน้าซีด พบผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนซ้อนเขาอยู่ทางด้านหลัง ใบหน้าของเธอมีสีเขียว ลิ้นห้อย และยืนยิ้มให้เขา ผ่านกระจก ทุกคืนในห้องน้ำแห่งนี้ จะมีเสียงร้องโหยหวนออกมาจากห้องน้ำ เพราะเหตุนี้ทำให้มหาวิทยาลัยปิดตายห้องน้ำ จนเรื่องมันมาแดงขึ้นมา เพราะนักศึกษาบีปวดท้องเข้าห้องน้ำ ทุกคนจึงได้สืบหาสาเหตุว่า เสียงร้องโหยหวนที่ออกมาจากห้องน้ำนั้น เป็นเสียงร้องของใครกันแน่ จนได้รู้สาเหตุ ว่า กลางปิดเทอมฤดูร้อน วันหนึ่งแม่บ้านที่ทำความสะอาด ประจำหอนอนแห่งนี้ เครียดกับปัญหาชีวิต จึงตัดสินใจจบทุกปัญหา ด้วยเชือก กว่าจะมีคนมาพบ เธอก็เป็นร่างไร้วิญญาณมาแล้วหลายวัน มหาลัยปิดข่าว บอกว่าเธอนั้นกลับบ้านที่ต่างจังหวัด เพราะไม่อยากให้นักศึกษาแตกตื่นตกใจ ส่วนใครที่รู้ว่า มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งนี้ คือมหาวิทยาลัยอะไร ลองคอมเมนต์มาเดากันได้นะคะ ส่วนใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้เบลหน่อยนะคะ ถ้าอยากฟังเรื่องราวหลอนๆอีก กดติดตามเอาไว้ จะได้หากันเจอค่ะ สำหรับวันนี้เบลลาไปก่อน สวัสดีค่ะ